ที่นครปฐมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณโดมหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม นายรัฐศาสตร์ ชิดชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานเปิดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดให้กับประชาชน โดยจังหวัดนครปฐมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ สำนักงานพาณิชย์ สำนักงานปศุสัตว์ สำนักงานประมง สำนักงานเกษตร สำนักงานสหกรณ์ สำนักงานพัฒนาชุมชน สำนักงานอุตสาหกรรม สำนักงานประชาสัมพันธ์ สถานประกอบการ บริษัทผู้ค้าสินค้า ทั้งรายใหญ่และรายย่อย กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสหกรณ์ กลุ่มผู้ประกอบการ OTOP และกลุ่มเกษตรกรต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนจังหวัดนครปฐม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อีกทั้งกระจายสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึง ตลอดจนเพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีพในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป สำหรับสินค้าที่นำมาจัดจำหน่ายในครั้งนี้ได้แก่ เนื้อหมูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สามแผงละ เจ็ดสิบ บาท น้ำมันพืช หนึ่ง ลิตร ขวดละ ห้าสิบสาม บาท ข้าวหอมมะลิ ห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ข้าวเหลืองอ่อน ห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยห้า บาท เนื้อโคขุนกำแพงแสน สะโพก ครึ่งกิโล หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เนื้อแดง ครึ่งกิโล หนึ่งร้อยสามสิบ บาท นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป ให้ประชาชนได้เลือกซื้ออีกเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้กิจกรรมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดให้กับประชาชนในครั้งนี้ และครั้งต่อไปจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามพื้นที่อำเภอต่างๆ ได้แก่ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ณ บริเวณลานข้างหอประชุม ที่ว่าการอำเภอนครชัยศรี วันที่ สี่ มีนาคม ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอสัมพราน วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ณ ที่ว่าการอำเภอพุทธมณฑล วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ตลาดอำนาจ อำเภอดอนตูม วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ณ บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลนาราภิรมย์ อำเภอบางเลน และวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลสะพัฒนา อำเภอกำแพงแสน ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า อย่างเคร่งครัดครับ News24 ปณิทัศน์ ปณิดา มามีสุข ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน